場合によっては時間はあの止まらない電車を選んでたりとか。
止まらない電車、電車の時間は選んでない。
乗車券これ入れてください。
じゅうじ発、上野のじゅうじ発。
あ、だと
これは
あと座席未指定券で買えば
入れて、
入れる。
接続時間を考慮して新宿駅では直近の電車。
ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฟูจิเอ็กซ์เคอร์ชั่นกำลังจะนั่งเพื่อไปดูภูเขาไฟฟูจิ
ใช้เวลานั่งรถไฟนานเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมง
สองชั่วโมง
ตอนนี้เราถึงกันที่สถานีฟูจิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องซื้อบัตรรถบัสเพื่อที่เราจะไปขึ้นกระเช้า
一人せんごひゃくえんなので、ふたりでさんぜんえん。はい。
ありがとうございます。
はい。これであとのこれ。
何の色ですか？
赤。
赤。
はい。はい。こんにちは。
สามพันเยนตอนนี้ได้ตั๋วรถบัสแบบ one day trip มาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนที่ร้านตรงข้ามเป็นร้านที่แม่แนะนำกันมาในเน็ตค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านโฮโตฟุโด เป็นร้านที่อยู่ใกล้สถานีมากๆ แค่เดินข้ามมานิดเดียว แล้วก็เมนูที่จะเป็น มีขึ้นชื่อก็คือเป็นราเมงของจังหวัดยามานาชิ
เข้าไปเลย
ざるそばを一つください。
ありがとうございました。
これでよろしいですか？ホット一つ、ざる一つ。
はい、ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。
じゃあ少々お待ちくださいませ。
はい、少々お待ちください。
メニューの方お下げします。はい、あ、こちらすごく熱いです。 Very very hot no touch。はい、お待ちどうさまです。はい、お待たせしました。はい、こちら熱いです。 Very very hot です。はい。
ตอนนี้เราอยู่ที่ bus หมาย bus stop หมายเลขหนึ่ง เราจะนั่งไปที่หมายเลขเก้าเพื่อเราจะไปขึ้น ropeway ตรงนี้